เริ่มที่รายชื่อ UCL แล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวเปิดหน้า UCL Squad Submit ให้ดูเลยนะครับ City UEFA Champions League Squad Submit นะครับ อ่ะ มาไล่เรียงกันเลยว่ารายชื่อที่ Manchester City เนี่ยลงทะเบียนไปเล่น UEFA Champions League รอบ League Phase เนี่ยมีใครกันบ้างนะฮะ ยี่สิบสาม คนนะครับ ใน list A นะ รายานเอ็ดนูรีครับ นาธานอาเก้ มาคัส เบตติเนลลี่นะครับ ออสการ์บ๊อบ ออสการ์บ๊อบเนี่ยสรุปไม่เจ็บนะครับตอนนี้มีชื่อออกสตาร์ทคู่กับฮาลันในทีมชาตินอร์เวย์ในเกมอุ่นเครื่องเจอฟินแลนด์แล้วนะครับ ก็สรุปว่าไม่เจ็บนะ รายันแชกี้ที่ข่าวว่าบาดเจ็บ สอง เดือนก็ใส่รายชื่อไปก่อนนะครับ รูเบนดีอาร์ต เชเรมี่โดกู จานลุจิ ลอนนาลุมมานะฮะ ฟิลโฟเดน นิโก้กอนซาเลส ยอสโกกวาดิโอ เออร์ลิงฮาลัน โรดี้ อับดุโคดีกูซานอฟ โควาซิสนะครับ ใส่ไปด้วยนะ โอมามามูช มัตเทอุสนูเนสนะครับ เซฟานออเตกา ติจานี่ไรเดอร์ และซาวินโยครับ อ่ะ เคลียร์ตรงนี้นะฮะ นี่รายชื่อจากบนเว็บไซต์สโมสรนะครับ แบร์นาโด ซินวา จอห์น สโตน เจมส์ ทรัฟฟอร์ด แล้วก็ list B นะครับ กฎก็คือไอ้พวกอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด อะไรพวกนี้แหละนะฮะ ก็ใส่ใน list B นะครับ ก็สามารถลงเล่นได้เช่นกันนะครับก็ริโก้ลูอิสกับนิโก้โอไรลี่นะฮะ ก็เคลียร์ตรงนี้นะครับว่าซาวินโยไม่ได้หลุดนะฮะ หลายคนนะครับข่าวลือที่บอกเนี่ยมันอาจจะมาจากการที่ตอนที่ซิตี้ยังไม่ได้ปล่อยกุนโดกันผมเดานะ เพราะว่าการปล่อยกุนโดออกไปจากทีมเนี่ยทำให้รายชื่อ homegrown non-homegrown เนี่ยไม่เกิน limit ที่สามารถลงทะเบียนได้สำหรับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ถ้าเกิดกุนโดยังอยู่เนี่ยมันจะต้องมีผู้เล่นคนหนึ่งที่เป็น non-homegrown แล้วโดนตัดสิทธิ์ออกไปหนึ่งคนซิตี้ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการปล่อยกุนโดออกไป มีข้อเสนอจากกาตาซารายเข้ามาพอดีนะฮะ คือสำหรับกุนโดเนี่ยสโมสรมีคำมั่นสัญญาเล็กๆเอาไว้นะครับว่าสำหรับนักเตะที่แบบว่ามีความจงรักภักดีกับสโมสรอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามีข้อเสนอเข้ามาแล้วมันเป็นประโยชน์ต่อครอบครัวเขาต่อตัวเขาเองอะไรอย่างเงี้ยซิตี้ก็ไม่ได้จะแบบมุ่งเน้นในการทำกำไรอะไรกับเขาแล้วอะนะครับก็แล้วแต่ก็คือย้ายออกไปเป็นฟรีเอเย่นซิตี้ก็ได้ประหยัดค่าเหนื่อยจากกุนโดไปด้วยนะฮะเพดานตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวนำมาซึ่งแผนอันนี้นะฮะขอบคุณ Man City Fever ที่ทำแผนภูมิอันนี้ไว้ด้วยนะครับผมก็เคยบอกว่าถ้าตำแหน่งแบ็คขวาท้ายที่สุดแล้วมันมีปัญหาจริงๆเนี่ยผมอยากให้เอาสโตนไม่ก็คูซานอฟไปยืนก็ได้นะเพราะอย่างปีทริปเปิลแชมป์เนี่ยมันก็ไม่ได้เล่น invert wing back ทั้งสองข้าง ถ้าใครจำกันได้นะครับ ปีทริปเปิลแชมป์ของเราเนี่ยเอาสโตนไปเล่นแบ็คขวา แล้วสโตนก็ invert มาเป็นกลางรับ แต่แบ็คซ้ายนะครับในช่วงที่กานเซโลไม่อยู่แล้วเนี่ยก็ใช้พวกพี่เอกมั่งเคยเอากวาดิโอไปยืนไม่ใช่กวาดิโออาคานจี้ก็เคยไปยืนนะครับแล้วก็ invert ข้างเดียวคือฝั่งขวา แล้วเวลา play เกมรุกก็เอาเซนเตอร์ไอ้พวกนั้นลงมายืนกันสามคนพี่เอกก็เล่นเป็นแบ็คแบบแบ็คเกมรับอะไรอย่างเงี้ยก็แน่นดีนะครับถ้าเกิดว่ามันมีปัญหา มากนักสำหรับแบ็คขวาปีนี้ก็ลองดูก็ได้สโตนก็หมุนไปยืนได้เพราะว่าเอาจริงๆเซนเตอร์เนี่ยล้นนะเหมือนสัมภาษณ์ของอาคันจีที่ออกมาตอนที่เขาไปอินเตอร์เนี่ยเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็เรียนเขาตามตรงเลยนะบอกว่าเซนเตอร์มันล้นทีมนะครับจริงๆอ่ะตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ยตลาดเนี้ยผมก็มองว่ามันเป็นตลาดที่ควรจะโละนะจริงๆผมว่าสโตนจะไปด้วยซ้ำแต่ท้ายที่สุดยังอยู่ต่อแล้วก็เซอร์ไพรส์มากที่อยู่ได้จนทุกวันนี้ยังไม่เจ็บนะฮะเออก็ขอให้ไม่เจ็บแล้วกันเพราะว่าสโตนก็เล่นได้หลายตำแหน่งในตำแหน่ง เกมรับนะครับก็อย่างที่ผมบอกถ้าเกิดมันมีปัญหาเนี่ยโยกสโตนไปเล่นหรือโยกไอ้คูซานอฟไปเล่นก็ได้แต่ผมว่าฤดูกาลนี้ไอ้คูซานอฟเนี่ยได้เล่นตัวจริงมากกว่าเดิมแน่นอนยังไงก็เป็นแคนดิเดตในการขึ้นมาเบียดตัวจริงอ่ะถ้าเกิดเป๊ปยังเล่นแบบ high line แบบนี้นะครับเพราะมันต้องหวังพึ่งเซนเตอร์ฮาล์ฟที่มีความเร็วไล่กวดได้ไล่ตัดได้ยอสโกกวาดิโออีกคนนึงนะที่อายุก็ยังไม่ได้เยอะนะครับฝีเท้า speed ต้นอะไรยังโอเคอยู่นะฮะอาเก้กับดีอาร์สเนี่ย speed พอๆกันเลยนะพี่เอกับดีอาร์สดีอาร์สนี่ตั้งแต่เขาไปเล่นกงเล่นกล้ามมาเนี่ยนะ speed ก็ถดถอยลงไปเยอะเลยนะครับแล้วก็ดูแบบโอเคดีอาร์สเนี่ยได้ในเรื่องของ mentality เรื่องความเก๋าความ build up เพื่อนความแบบ energy energy อะไรอย่างเงี้ยนะครับ offside trap อะไรพวกนี้การเช็คกับดักล้ำหน้าอะไรโอเคหมดแต่ speed ลดลงไปเยอะมากๆนะฮะส่วนแบ็กซ้ายวิลสันเอสแบนนี่ยังอยู่อีกเหรอนะฮะแต่ก็ไม่ได้มีข่าวบ่อยไปไหนแต่ผมว่าไม่ได้ใช้หรอกปีนี้นะครับก็แบ็กซ้ายเนี่ยจะคล้ายๆกับแบ็กขวาพี่เอกก็ยืนได้แต่ก็อย่างที่เห็นเกมสเปอร์ก็เป็นอย่างนั้นบอดบอดทำอะไรเกมรุกไม่ค่อยได้เลยนะครับกวาดิโอนก็ยืนได้ให้ชัวร์ที่สุดก็อาจจะเป็นถ้าอยากเน้นเกมรับเนี่ยก็ไอ้กวาดิโอแบ็กซ้ายคู่เซนเตอร์ก็สโตนคูซานอฟลองดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือไม่ก็ดีอาร์สคู่กับกวาดิโอนไอ้คูซานอฟแบ็กขวาอะไรแบบเนี้ยนะครับอ๋อขอบคุณคุณภูเบศนะเอสแบนอยู่เพราะ homegrown อีกคนนึงครับจริงๆอ่ะเหมือนผมก็เห็นหลายทีมอ่ะก็ส่งไม่ครบโควต้าเหมือนกันนะไม่แน่ใจลิเวอร์พูลหรือเปล่านะครับก็ส่งยี่สิบสามคนเหมือนกันเหมือนเหมือนทุกทีมก็ไม่ได้มีส่งโควต้า homegrown กันครบอ่ะ อืม นะฝากติดตามทุกช่องทางของผมด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะฮะนะครับวิดีโอเนี่ยถ้าเป็นไปได้ช่วงนี้จะลงทุกวันนะครับวันที่ไลฟ์เนี่ยก็นับว่าเป็นวิดีโอที่ on air แล้วกันนะแล้วก็จะมีคลิปย่อยลงด้วยในวันพรุ่งนี้นะครับช่วงนี้กำลังตัดวิดีโอ เที่ยวอังกฤษ อี พี สาม อยู่นะฮะเป็นกำลังใจให้ด้วยเพราะว่าตัดโอ้โหรอดูแล้วกันนะฝากดูด้วยถ้าเกิดมัน on air นะจะได้เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเพราะว่าตัดมือแตกมากตัดคนเดียวนะฮะ